หนึ่งสองสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไร ทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน three four แก เดี๋ยวหามาให้อีก
รอบแรกดีกว่ารอบสองแบบว่า
เดี๋ยวหามาให้อีก
รีบลอง
อาบน้ำ
เอ่อต้อง ต้องไป
ฮะ
ไม่ได้อัดอะดิ
อ้าวไม่ได้อัดอีก
เออ อีกทีได้ไหมอ่ะ
อ้าวอีกทีอะครู
อันนี้กดอัดใช่ไหมเนี่ย
อ้าว
แดงๆนี่อัดอยู่ใช่ไหมอ่ะโอเคไอ้ แดงๆไม่อัดเหรอ แล้วถ้าอย่างนี้
ไม่ใช่ความผิดของพวกเราครูใหญ่ไม่ได้อัด สักวันจะเป็นโอเค พร้อมยังครูใหญ่ อัดกดอะไรยังอ่ะ สักวันสักวัน สาม สามสี่หนึ่งสองสักวันจะเป็นอย่างฝันใฝ่ จะ ทำให้ได้ เหนื่อยสักเท่าไรทุ่มเทกายใจ ให้ดังฝัน ว้าว
ล้านหนึ่งนี่ล้านหนึ่ง ขอบคุณครับ สุดยอด ก็เดี๋ยวหนูไปอ่ะ class dismiss อ่ะครูนั่งประจำที่ก่อน
เอ
ดีมากโชคดีลูก
อว่านอนสอนง่าย ว่านอนสอนง่าย